กรวดน้ำให้คนตายสำคัญจริงไหม เคล็ดลับอุทิศบุญที่ถูกต้องเฉลยชัดๆ ต้องทำยังไงกันแน่ในคลิปนี้
ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และติดตามช่องครับ จังหวะที่พระสวดจบแล้ว ท่านบอกว่า ยะถาวาริวหา มือเราควานหาขวดน้ำกรวดไม่เจอ ความตื่นตระหนกแล่นพล่านไปทั่วร่าง หันซ้ายหันขวาก็ไม่มีใครส่งน้ำให้ สุดท้ายต้องนั่งพนมมือแห้งๆ จนจบพิธี พอกลับมาบ้าน ใจมันไม่สงบเลยครับ มันค้างใจว่า เฮ้ย แล้วที่ทำบุญไปเมื่อกี้ พ่อแม่ที่ตายไป เขาจะได้รับไหม เราไม่ได้เทน้ำลงดินนี่นา บุญมันจะลอยเคว้งคว้างอยู่กลางอากาศหรือเปล่า เชื่อไหมครับว่าคำถามนี้เป็นแผลในใจของคนไทยมานับร้อยปี วันนี้ผมจะพาไปเปิดความลับของโลกวิญญาณ ที่จะทำให้คุณรู้ว่า น้ำจำเป็นจริงไหม หรือแท้จริงแล้ว เราส่งบุญผ่านทางอื่นที่เร็วกว่า สี่จี ได้ ยอมรับกันตรงๆเลยนะครับว่า ภาพจำของคนไทยกับการทำบุญอุทิศส่วนกุศล คือภาพของสายน้ำที่ไหลจากที่กรวดลงสู่พานรอง หรือลงสู่พื้นดิน เราถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า กรวดน้ำนะลูก ผีสางเทวดาจะได้กินได้ใช้ มันเลยกลายเป็นเงื่อนไขในจิตใต้สำนึกเราครับว่า ถ้าไม่มีน้ำเท่ากับส่งไม่ถึง ถ้าลืมกรวดเท่ากับผีอด พอวันไหนเราไปทำบุญแบบฉุกละหุก หรือไปวัดแล้วคนเยอะ หาน้ำไม่ได้ เราจะรู้สึกเฟลทันที รู้สึกว่าภารกิจไม่สำเร็จ บางคนถึงขั้นจิตตก กลับมาฝันร้ายว่าญาติมาทวงกิน เพราะเราไม่ได้เทน้ำให้ ความกลัวนี้มันฝังรากลึกมากครับ แต่วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาตั้งสติ แล้วลองคิดดูดีๆว่า ในโลกวิญญาณที่ไม่มีกายเนื้อ ไม่มีแก้วแหวนเงินทองที่เป็นวัตถุ เขาจะมารอรับน้ำประปาจากเราจริงๆหรือ หรือน้ำนั้นมันเป็นแค่สัญลักษณ์ของอะไรบางอย่างกันแน่ ก่อนจะไปฟังเรื่องผีๆหรือเรื่องสมัยพุทธกาลเราต้องมาแกะรอยพิธีกรรมกันก่อนครับ การกรวดน้ำเนี่ยจริงๆแล้วเป็นธรรมเนียมที่เรารับมาจากศาสนาพราหมณ์และวัฒนธรรมอินเดียโบราณครับ ในสมัยก่อน เวลาเขาจะให้ของชิ้นใหญ่ๆที่ยกส่งให้ไม่ได้เช่นให้ที่ดินให้สวนหรือให้ช้างม้าวัวควายเขาจะใช้วิธีหลั่งน้ำทักษิโณทกรดลงบนมือผู้รับเพื่อเป็นการประกาศว่าข้าพเจ้าสละกรรมสิทธิ์ในของสิ่งนี้ให้ท่านแล้วนะ น้ำจึงเป็นเครื่องหมายของการสละออกและยกให้ พอมาในทางพุทธศาสนาเราทำบุญอุทิศให้ผู้ล่วงลับผู้ล่วงลับเขามองไม่เห็นจับต้องไม่ได้เราเลยใช้วิธีการหลั่งน้ำลงดินเพื่อเป็นสักขีพยานแม่พระธรณีว่าเราได้สละบุญนี้ให้แล้วนะ ดังนั้นน้ำคือสื่อกลางทางกายภาพที่ช่วยให้ใจคนเป็นรู้สึกมั่นใจครับแต่คำถามคือถ้าไม่มีสื่อกลางนี้ล่ะสารหรือบุญจะไปถึงไหม คำตอบสั้นๆ คือ ถึงครับ และเผลอๆ จะถึงเร็วกว่าด้วยซ้ำ ถ้าจิตเรานิ่งพอ ลองจินตนาการดูนะครับ บุญกุศลไม่ใช่พัสดุกล่องๆ ที่ต้องขนส่งทางรถ แต่มันเป็นพลังงาน เป็นคลื่นความถี่ชนิดหนึ่ง สิ่งที่จะนำพาพลังงานนี้ไปได้ดีที่สุด ไม่ใช่น้ำ ไม่ใช่ดิน แต่คือเจตนาหรือกระแสจิตของเราครับ เวลาเราตั้งใจจะให้ใคร แค่เรานึกถึงหน้าเขา และนึกถึงความดีที่เราทำ จิตมันจะพุ่งไปหาเป้าหมายทันที เหมือนเรากดโทรออกหาเพื่อน สัญญาณมันวิ่งไปเลยโดยไม่ต้องมีสายไฟ ชาวบ้านมักจะเรียกว่า การกรวดน้ำแห้ง คือการพนมมือตั้งจิตอธิษฐาน วิธีนี้ครูบาอาจารย์หลายท่านรับรองว่าได้ผลแน่นอน เพราะใจเป็นประธาน ถ้าใจส่งไปถึง ปลายทางก็รับรู้ได้ครับ แต่ทำไมบางคนยังเจอเหตุการณ์แปลกๆว่า ผีมาเข้าฝันบอกว่าไม่ได้รับล่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องเล่าจริงจากชาวบ้านกันครับ มีเรื่องเล่าจากป้าละม่อม แกเป็นแม่ค้าขายข้าวแกงแถวบ้านผม แกเล่าให้ฟังด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นว่า วันพระที่ผ่านมา แกไปทำบุญที่วัด แต่คนเยอะมาก แกหาที่กรวดน้ำไม่ได้ จังหวะพระสวด แกก็พนมมือเฉยๆ ใจก็พะวะพะวงมองหาขวดน้ำ หงุดหงิดว่าทำไมวัดไม่เตรียมให้ พอกลับมาคืนนั้น ป้าละม่อมฝันเห็นสามีที่ตายไปเมื่อปีก่อน มายืนหน้าเศร้าที่ปลายเตียง บอกว่า แม่ วันนี้ไปทำบุญมาเหรอ พ่อไปรอตั้งนาน ไม่เห็นได้อะไรเลย หิวจะแย่อยู่แล้ว ป้าแกสะดุ้งตื่น เหงื่อท่วมตัว แกเลยปักใจเชื่อเลยว่า นั่นไง เพราะฉันไม่ได้กรวดน้ำแน่ๆ ผัวฉันเลยไม่ได้กิน แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุป ลองวิเคราะห์ดีๆว่าทำไมสามีป้าถึงไม่ได้บุญ เป็นเพราะไม่มีน้ำ หรือเป็นเพราะใจป้าแกไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันแน่ครับ จากเรื่องป้าละม่อม สิ่งที่น่าสนใจคือ ตอนที่พระสวดให้พร ซึ่งเป็นช่วงเวลาส่งบุญ ใจของป้าไม่ได้นึกถึงสามีเลยครับ ใจป้าแกมัวแต่วุ่นวายกับการหาขวดน้ำ มัวแต่หงุดหงิดคนข้างๆ กระแสจิตของป้าแทนที่จะพุ่งตรงไปหาสามี มันกลับแตกซ่านเซนไปกับความกังวล พลังงานที่จะส่งไปมันเลยบอด หรือส่งไปไม่ถึงเป้าหมาย ไม่ใช่เพราะป้าไม่ได้เทน้ำ แต่เพราะเจตนาอุทิศมันไม่เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ต่างหากครับ วิญญาณสามีแกมารอรับ แต่สัญญาณมันมาไม่ถึง แกก็เลยกลับไปมือเปล่า นี่คือกับดักที่คนส่วนใหญ่พลาดครับ เราไปโฟกัสที่พิธีกรรม คือน้ำ มากกว่าจิต คือเจตนา พอไม่มีอุปกรณ์ เราก็จิตตกจนลืมส่งบุญ ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ สมมุติเราจะส่งข้อความหาเพื่อน ถ้าโทรศัพท์เราไม่มีสัญญาณ คือใจไม่นิ่ง ต่อให้เราพิมพ์ข้อความยาวเหยียด คือของทำบุญเยอะ ข้อความนั้นก็ส่งไม่ออก ในทางกลับกัน ถ้าสัญญาณเราเต็มเปี่ยม คือใจจดจ่อ มีสมาธิ แค่พิมพ์คำเดียวว่า รักนะ เพื่อนก็ได้รับทันที การอุทิศส่วนกุศลก็เหมือนกันครับ วิญญาณเขาอยู่ในภพภูมิที่ละเอียด เขาต้องการคลื่นความละเอียดจากใจเรา ถ้าเรานั่งนิ่ง ๆ หลับตา นึกภาพหน้าเขาให้ชัด แล้วบอกในใจว่า บุญนี้ให้พ่อนะ แค่นี้แหละครับ สัญญาณพุ่งปรูดเลย เร็วกว่าน้ำไหลลงดินตั้งเยอะ ดังนั้นปัญหาของป้าละม่อมคือ สัญญาณหลุด ไม่ใช่ไม่มีน้ำครับ เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่ป้าละม่อมที่เจอนะครับ ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาล มีเหตุการณ์ระดับตำนานที่ยืนยันเรื่องนี้ นั่นคือเรื่องของพระเจ้าพิมพิสารกับเปรตญาติเก่า พระเจ้าพิมพิสารทำบุญเลี้ยงพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ยิ่งใหญ่มาก แต่พอทำเสร็จ พระองค์ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้ใครเลย อาจจะเพราะลืมหรือคิดว่าทำบุญแล้วก็ได้บุญเองก็ได้ ตกกลางคืน ปรากฏการณ์สยองขวัญก็เกิดขึ้น เสียงร้องโหยหวน กรีดร้องดังระงมไปทั่วพระราชวัง เปรตรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวมาปรากฏกายให้เห็น พระเจ้าพิมพิสารตกใจแทบสิ้นสติ รุ่งเช้ารีบไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า นั่นคือญาติของท่านในอดีตชาติที่ไปเกิดเป็นเปรต มารอรับส่วนบุญ แต่ท่านไม่ได้อุทิศให้ เขาเลยผิดหวังและมาแสดงตัว พระพุทธเจ้าทรงแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารทำบุญใหม่ แล้วทำการอุทิศส่วนกุศลให้ชัดเจน ในครั้งนั้น พระเจ้าพิมพิสารได้หลั่งน้ำทักษิโณทก หรือกรวดน้ำลงบนพื้นดิน พร้อมเปล่งวาจาว่า อิทังเมยาตินังโหตุ ขอผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติของข้าพเจ้า ทันทีที่น้ำตกลงดินและใจมุ่งตรงไปที่ญาติ พวกเปรตเหล่านั้นก็ได้รับผลบุญทันที ร่างกายที่ผอมโซก็กลับมาอิ่มเอิบ มีเสื้อผ้าทิพย์สวมใส่ พ้นจากความทุกข์ทรมาน เรื่องนี้เป็นต้นแบบของการกรวดน้ำก็จริง แต่จุดสำคัญอยู่ที่พระดำรัสของพระพุทธเจ้า ที่บอกให้ตั้งเจตนาอุทิศ น้ำในเหตุการณ์นั้นเป็นเพียงเครื่องแสดงออกถึงการให้ตามธรรมเนียมกษัตริย์ แต่ตัวขับเคลื่อนบุญจริงๆ คือใจที่ระลึกถึงญาติของพระเจ้าพิมพิสารครับ มีอีกตัวอย่างในสมัยพุทธกาลที่ไม่ได้ใช้น้ำแต่ส่งบุญถึงเป๊ะเลย คือเรื่องของนางขุชชุตตรา สาวใช้ผู้เป็นเลิศด้านการฟังธรรม วันหนึ่งนางทำบุญแล้วอุทิศให้แม่ของนางที่ไปเกิดเป็นเปรต นางไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรใหญ่โต นางแค่ตั้งจิตอธิษฐานหลังจากถวายทาน ปรากฏว่าแม่ของนางได้รับบุญนั้นทันที กลายร่างเป็นเทวดามีรัศมีผ่องใส นี่แสดงให้เห็นว่า ในสมัยพุทธกาลวิธีการส่งบุญมีหลากหลาย และจิตคือกุญแจสำคัญที่สุดครับ การที่พระเจ้าพิมพิสารใช้น้ำ เพราะท่านเป็นกษัตริย์ การทำอะไรต้องมีพิธีการชัดเจน แต่ชาวบ้านร้านตลาดหรือคนทั่วไป ถ้าใจถึงใจก็ส่งถึงได้เหมือนกันครับ แต่ช้าก่อนครับ การส่งบุญไม่ใช่แค่ผู้ส่ง เราทำหน้าที่ฝ่ายเดียว ผู้รับคือวิญญาณก็ต้องทำหน้าที่ด้วย หน้าที่นั้นเรียกว่าการอนุโมทนา คำว่าอนุโมทนา แปลง่ายๆว่ายินดีด้วย หรือสาธุครับ วิญญาณที่จะได้รับบุญต้องอยู่ในสถานะที่รับรู้ และมีจิตยินดีในบุญที่เราทำ ถ้าเราส่งไป แต่เขาไม่รู้ไม่เห็น หรือจิตเขามัวแต่โกรธแค้น มัวแต่ห่วงสมบัติ เขาจะไม่ได้รับบุญนั้นครับ เปรียบเหมือนเราโอนเงินให้เพื่อน แต่เพื่อนไม่ยอมกดรับ หรือบัญชีเพื่อนถูกล็อก เงินนั้นก็ค้างอยู่ในระบบ ไม่เข้ากระเป๋าเพื่อน ดังนั้น การที่เราตั้งใจทำบุญและอุทิศให้เจาะจง จะช่วยสะกิดให้เขารู้ตัวและมารออนุโมทนาครับ มีคำถามว่า แล้วถ้าญาติเราไปตกนรกขุมลึกสุดๆ เขาจะได้รับไหม ในทางพุทธศาสนา มีบางภพภูมิที่ปิดตายจากการรับบุญครับ เช่นสัตว์นรกที่กำลังถูกลงโทษอย่างหนัก หรือสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีสติปัญญาพอจะเข้าใจเรื่องบุญ พวกนี้เปรียบเหมือนคนที่ติดคุกแดนขังเดี่ยว ห้ามเยี่ยม ห้ามรับของฝาก เราส่งบุญไป บุญนั้นจะไม่หายไปไหนครับ แต่มันจะรออยู่ เมื่อใดที่เขาพ้นโทษขึ้นมาอยู่ในภพภูมิที่รับได้ เช่นเป็นเปรตบางจำพวก หรือเป็นสัมภเวสี บุญนั้นถึงจะสำเร็จผล ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าทำบุญเก้อ หน้าที่ของเราคือส่งเสบียงไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่งเมื่อเขาพร้อม เขาจะได้ใช้เสบียงนั้นแน่นอนครับ ทีนี้ถ้าเราไปวัดแล้วไม่มีน้ำจริงๆ หรืออยากส่งบุญให้คนตายตอนอยู่ที่บ้านที่ทำงานจะทำยังไง ผมมีวิธีกรวดน้ำแห้งฉบับที่ครูบาอาจารย์แนะนำมาฝากครับ หนึ่ง ทำใจให้สงบ หยุดกิจกรรมทุกอย่าง หายใจเข้าออกลึกๆ ให้ใจนิ่ง สอง นึกภาพ นึกหน้าคนที่เราจะให้ หรือนึกชื่อเขา ถ้าจำหน้าไม่ได้ ให้นึกถึงความสัมพันธ์ พ่อ แม่ ปู่ ย่า สาม รวมบุญ นึกถึงความดีที่เราเพิ่งทำ เช่น ใส่บาตร สวดมนต์ หรือแม้แต่การละเว้นบาป สี่ ยิงสัญญาณ พูดในใจชัดๆว่า ผลบุญนี้จงสำเร็จแก่ ชื่อ ขอให้ท่านมีความสุข พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น ห้า ปิดท้าย นึกภาพเขายิ้มรับหรือมีความสุข แค่นี้แหละครับ ง่ายๆ ไม่ต้องเลอะเทอะเปียกปูน แต่อานุภาพรุนแรงมาก เพราะมันออกมาจากสมาธิโดยตรง มีเรื่องเล่าจริงจากหลวงพ่อรูปหนึ่ง ท่านเล่าว่า มีโยมคนหนึ่ง ฝันเห็นญาติมาบอกว่า หิวข้าว แต่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ โยมคนนั้นงงมาก เพราะตอนทำบุญก็ถวายสังฆทานถังใหญ่ มีทั้งของเครื่องใช้ แต่ทำไมผีญาติบอกไม่มีเสื้อผ้า หลวงพ่อเลยถามว่า ตอนอุทิศส่วนกุศล โยมนึกถึงอะไร โยมบอกว่าก็นึกว่าให้ญาติมากินข้าว หลวงพ่อเลยบางอ้อ คือจิตของโยมโฟกัสแค่เรื่องกิน พลังงานที่ส่งไปมันเลยแปลงสภาพเป็นอาหารอย่างเดียว แต่ไม่ได้แปลงเป็นเครื่องนุ่งห่ม หลวงพ่อเลยแนะนำว่า ครั้งหน้าให้ตั้งจิตกว้างๆว่า ขอให้ได้รับความสุขความเจริญ มีเสื้อผ้าอาภรณ์ทิพย์ อาหารทิพย์ พอโยมกลับไปทำตามนั้น คืนต่อมาก็ฝันเห็นญาติแต่งตัวสวยงามมายิ้มให้ นี่แหละครับ ความละเอียดของจิตสำคัญกว่าของที่ถวายเสียอีก หลายคนสงสัยว่า ถ้าไม่กรวดลงดิน แม่พระธรณีจะไม่เป็นพยานหรอ ตามความเชื่อไทย แม่พระธรณีท่านเป็นเทพารักษ์ที่ดูแลผืนแผ่นดินอยู่แล้วครับ การหลั่งน้ำลงดินเป็นการขอให้ท่านช่วยเป็นพยานหลักฐาน หรือ receipt ในกรณีที่วิญญาณอาจจะหลงลืม หรือเจ้ากรรมนายเวรมาทวงถาม แต่ถ้าเราไม่ได้หลั่งน้ำ เทวดาองค์อื่นๆ หรือแม้แต่แม่พระธรณี ท่านก็รับรู้ด้วยทิพยจักรของท่านอยู่ดีครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พยานที่สำคัญที่สุดคือตัวเราเอง ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดี เจตนาเราบริสุทธิ์ ความจริงก็คือความจริงครับ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่รู้ ฟ้าดินย่อมรับรู้เสมอ ยุคนี้เราโอนเงินทำบุญผ่านแอปธนาคารกันเยอะครับ บางคนสงสัยว่า โอนเงินแล้วต้องเอาน้ำมากรวดหน้าจอมือถือไหม อันนี้มีคนถามจริงๆนะครับ คำตอบคือ ไม่ต้องครับ หลักการเดิมเลยครับ ทันทีที่กดยืนยันการโอน และเห็นสลิปว่าเงินเข้าวัดแล้ว บุญเกิดแล้วณวินาทีนั้น เพราะเจตนาการสละทรัพย์สำเร็จแล้ว ให้เราถือโทรศัพท์ไว้ หรือวางลง แล้วพนมมือตั้งจิตหน้าจอนั่นแหละครับ อุทิศได้เลย ไม่ต้องรอน้ำ ไม่ต้องรอพระสวด ยิ่งทำทันทีที่ใจยังปลื้มๆอยู่ ยิ่งมีพลังมากครับ อยากส่งบุญให้แรงชัดจัดเต็มไหมครับ เคล็ดลับอยู่ที่สมาธิ ก่อนจะอุทิศให้ลองทำใจให้นิ่งสักหนึ่งนาที ยิ่งใจนิ่งเหมือนน้ำในโอ่งที่ตกตะกอน ภาพของคนรับจะยิ่งชัด และอีกอย่างคือความปีติครับ ให้พยายามนึกถึงความรู้สึกอิ่มเอิบตอนทำบุญ ดึงความรู้สึกนั้นขึ้นมา แล้วส่งออกไปพร้อมคำอธิษฐาน ความสุขของเราจะเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่พาบุญไปถึงผู้รับ ถ้าทำแบบนี้ได้ ต่อให้ผู้รับอยู่ไกลแค่ไหน หรืออยู่ในภพภูมิที่ซับซ้อนแค่ไหน กระแสเย็นๆจากใจเราจะไปแตะใจเขาได้แน่นอนครับ สุดท้ายแล้ว เราต้องเข้าใจแก่นแท้ครับว่า บุญไม่ใช่วัตถุ แต่เป็นพลังงานความบริสุทธิ์ที่เกิดขึ้นเพื่อชำระล้างจิตใจ พลังงานนี้ไม่มีรูปร่าง ไม่มีน้ำหนัก และไม่ต้องการพาหนะ การกรวดน้ำเป็นเพียงกุศโลบายที่ช่วยให้คนเราจดจ่อ แต่ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติของพลังงานนี้ เราจะหลุดพ้นจากกรอบของพิธีกรรม เราจะทำบุญได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ตอนนั่งรถ ตอนก่อนนอน หรือตอนตื่นนอน แค่คิดดี พูดดี ทำดี แล้วส่งความปรารถนาดีออกไป นั่นคือการกรวดน้ำทางใจที่ประเสริฐที่สุดแล้วครับ วิญญาณรับบุญทางไหน ถ้าไม่ได้กรวดน้ำ คำตอบคือ รับทางใจ ผ่านคลื่นสัญญาณแห่งเจตนาที่เราส่งไปครับ น้ำเป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่ใจคือของจริง อย่าให้ความกังวลเรื่องไม่มีน้ำมาบั่นทอนความปลื้มใจในการทำบุญ ครั้งหน้าถ้าไปวัดแล้วหาน้ำไม่ได้ ยิ้มให้กว้าง พนมมือให้สวย แล้วส่งใจไปหาคนที่คุณรักได้เลยครับ จำไว้ว่า สายน้ำอาจจะเหือดแห้งได้ แต่สายใยแห่งบุญกุศลที่เชื่อมต่อด้วยใจ ไม่มีวันเหือดแห้งครับ ขอให้ทุกท่านมั่นใจและมีความสุขกับการเป็นผู้ให้ทั้งทางวัตถุและทางจิตวิญญาณครับ สวัสดีครับ